อรุณสวัสดิ์ครับ ครับเช้านี้เราก็มา พูดคุยแบ่งปันกัน เช่นเคย ตั้งชื่อเรื่องว่า ใครทำผิด อย่าคิดซ้ำเติม นะครับ แน่นอนเรื่องที่เอามาพูด ก็เป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องในสังคม เป็นเรื่องที่ควรทบทวน นะเพราะว่า ทุกวันนี้เรา ก็ยอมรับว่าอยู่ ในสังคม ที่ยังมีความวุ่นวาย แล้วก็มี เรื่องราวเข้ามาหาตัวตลอดเวลา ถ้าเรายังรับในเรื่องของรูปรส กลิ่นเสียงอยู่ อย่างเช่นรูปเรามองเห็นอะไรไม่พอใจ หัวสมองคิดต่อมี react ไปทานอะไรรสไปทานอะไรแล้วรู้สึก เอ๊ะ ทำไมทำรสชาติได้ไม่ ถูกใจ มีความคิด ก็มีปัญหา เดินไป ได้กลิ่น อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีนะ มันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ หรือกลิ่นที่บ่งบอกถึงอันตราย หัวสมองก็คิด อาจจะบ่นว่าใครเป็นคนทำ เสียง ที่เข้าหู ไม่ว่าจะเป็นในทีวีที่ได้ยินเขาพูด แล้วเราไม่เห็นด้วยไม่พอใจ หรือการไปเจรจากับลูกค้าเจรจา กับลูกพี่ลูกน้อง พูดไม่รู้เรื่อง ในทัศนะของเราเราไม่พอใจ หัวสมองคิดมีปัญหา รูปรสกลิ่นเสียงครบครัน อะไรพวกนี้ที่เราจะต้องเจอกันทุกวัน แล้วมันก็จะวนเวียนอยู่ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้ แล้ววันนี้ก็เน้นไปในเรื่องของ การทำผิด อย่าคิดซ้ำเติมที่ว่าเนี่ยเพราะว่ามองไปในสังคมเนี่ย แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ช่วงนี้ผมทำผิดพลาด จะว่าบ่อยไหม ไอ้คำว่าบ่อย มันต้องแปลอย่างนี้ว่าไอ้คำว่าบ่อยมันคือยังไง คือทำทุกวัน ทำอาทิตย์ละครั้ง ทำเดือนละครั้ง หรือปีละครั้ง ปีละครั้ง เขาอาจจะมองว่าไม่บ่อย เดือนละครั้ง บางคนพูดว่าบ่อย อาทิตย์ วัน หรือวันหนึ่งมีหลายชั่วโมง ทำผิดพลาดตลอดหลายชั่วโมง ทุกชั่วโมงติดต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ถึงขนาดนั้น ผมอาจจะเป็นอาทิตย์ ได้มั้ง ที่มีความผิดพลาด มีการทำนู่นทำนี่เสียหาย มาเป็นระยะอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยเวลาคนทำผิดเนี่ย ไอ้คนอื่นมันจะคิดจดจำ ถ้าเราทำดีเนี่ยสักสิบครั้งทำนู่นนี่นั่นดีเนี่ยไม่ค่อยจำ แต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยจะจำมาก เวลาอาจจะผ่านไปเป็นอาทิตย์หรือหลายอาทิตย์ พอมีปัญหาซ้ำผิดเรื่องเดิม ไม่ได้ว่าเรื่องเดิมหรอกผิดเรื่องใหม่ ไอ้เรื่องเก่าที่มันมีหลายอาทิตย์หรือบางทีเป็นเดือน มันจะผุดขึ้นมาทันที อันเนี้ยมันคล้ายกับการซ้ำเติม ซึ่งไม่อยากให้มันเกิดขึ้น กับใคร และยิ่งในสังคมตอนเนี้ยมีคนทำผิด ไม่ได้เข้าข้างนะฮะมีคนทำผิดมากมายคดีนั้นคดีนี้แล้วก็เป็นคดีที่สนใจเพราะเป็นคนมีชื่อเสียง พอเขาทำผิด ทุกคนหัวมันจะแล่นเลยอ๋อไอตอนนั้นที่รวยไอตอนนั้นที่โชว์รวยโชว์ป๋า มันเป็นเพราะการทำผิดอย่างนี้หรือเปล่า ทั้งทั้งที่อาจจะไม่จริงก็ได้เขาอาจจะตรงนั้นไม่เกี่ยวกับตรงที่เขาทำผิดนี้หรือการหลอกลวงฉ้อฉลมามันอาจจะแยกส่วนกันแต่ตอนนี้หลายคนมัดรวม ผมก็ไม่ได้ตัดสินนะแต่แค่อยากให้เราถอยหลังมาแล้วคิดให้ดีนิดนึง ว่าไม่ว่าใครจะทำผิดเนี่ยเริ่มจากลองสำรวจตัวเราเองก่อน ผม เองทำผิดผมคิดว่าผมมีความทำผิดทุกวันน่ะ แต่ละวันบางทีเราละเลยสิ่งนั้นไม่สนใจสิ่งนี้ พูดจาไม่ไพเราะ หรือคิดเหยียดหยามดูถูกใครบางทีมันเป็นความผิดเล็กๆแต่คิดให้ดีนะว่าเราอาจจะทำผิดเกือบทุกวัน หรือหลายๆครั้งหรือเยอะมากตลอดชีวิตเราที่ผ่านมา แล้วถ้าคนเนี่ยไปจับผิดอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆเหมือนกับบางคนที่ผิดแล้วเนี่ยอย่ากระดิกเลยเขาก็จะจับผิด เอ่อว่าคุณจะคิดทำไม่ดีตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วถ้าคุณดูทบทวนตัวเองได้ ว่าเฮ้ยเราก็ทำผิดมาเยอะนะแล้วแล้วในระหว่างวันมันก็ยังมีผิดอยู่ แต่ตรงนี้ถ้ามีคนมาจี้มาจับผิดมา มาย้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไง ฉะนั้นเราถอยห่างออกมา เราพัฒนาตัวเองว่าเราพยายาม ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วมองคนอื่นอย่าง ปราณีมองคนอื่นอย่างเอื้อเฟื้อมองคนอื่นอย่างเข้าใจว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้สึก ทำอยากทำผิดแต่ด้วยความโลภครอบงำด้วยความอยากได้อยากมี หรือความเชียร์อะไรต่างๆเขา เขาก็เลยผิดพลาด แล้วก็ การทำซ้ำของเขามันก็บางครั้งมันเป็นการ เพื่อจะแก้ปัญหาสิ่งเดิมหรือไม่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะแฮชแท็กคือแบบว่าทำประชดประชันไอ้คนที่ด่าว่าเลยก็ได้ มันก็ผิดซ้ำมั่วกันอยู่ สุดท้ายก็อยากจะ ให้ปราณีคนอื่นแล้วก็ปราณีตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดมา ปล่อยวางให้อภัยตัวเองแล้วพร้อมที่จะให้ให้อภัยคนอื่นแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาว่า โอเคเขาผิดเขาก็ต้องรับโทษ ไม่ว่าทางจิตใจไม่ว่าทางสังคมไม่ว่าทางกฎหมาย แต่ก็อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมอย่างที่พูดว่า คนล้มอย่าพากนั่นเอง